ต้องไปคือไม่วางไว้บนโต๊ะเลย เออ วางไว้เลยนะ มันเดิน
ปกตินะครับเพราะว่า เราไม่ได้ ประกวดอาหารที่ได้รับความนิยมหรือแพร่หลาย <laughs> มันก็จะเป็นอาหารที่
สั้นๆ5 นาที
สมัคร
เชิญเชิญเชิญเลยเพราะว่า
ชื่อ
นี่ไง
ว่า
ค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีวันนี้
ห้องมันเล็กลง
มีกิจกรรมการ
รู้สึกเล็กลงที่แล้ว
เมนู ถิ่นของจังหวัดนะคะโครงการส่งเสริมและพัฒนา by The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 นะคะณห้องประชุมสำนัก
แบบเป็นอะไรที่เราอยากจะอนุรักษ์เราอยากจะให้มันคงไว้ แล้วมันเริ่มจะหายไปแล้วเพราะว่าอาหารที่มัน เดี๋ยวนี้สังคมมันเป็นสังคม
นะคะ ข้าวต้มนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ถนอมอาหารจากข้าวสารนะคะ อันนี้ เรามาดูเป็น หมี่ทานหมี่ลำพู หมี่ผัดชมพูนะคะ ยังไม่สะดวกบอกนะคะเดี๋ยวเราจะมา
เชฟเขาชอบ อาหาร อาหารเวียดนาม
แล้วก็มีคะแนนมา
ที่ร้านเรียนรับรอง เชฟเบนไม่รู้จักเชฟเบนเขาทำว่าการทำอาหารเนี่ยของโดยที่ว่าเขาทำอาหารอร่อย ที่เรามีการใช้สาร ที่ช่วยอาหารนะคะเช่นการ เจลหรือว่าแต่งอาหารแบบแนวแบบ เรื่องความเชื่อ ส่วนอีกคนนึงคนนี้เขาจะเกี่ยวเรื่อง
ต้องบุกเหรอเนี่ย ไปนึ่งเอาไปนึ่ง
อันนี้คือเป็นต้นตกมา
ยังไม่ได้ทำ
วันที่สองใช่ไหมทานวันแรก
ไม่มีให้ชิมนะคะวันนี้ ยังไม่ดูไม่ยังไม่มี
แต่ถ้าเจอเชฟก็ชันนี่นะ
Yo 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 yo. But
จากอาชีวะหรือเทคนิคนะ
ช่างมันเพียบ ปวช ใช่ไหมคะ
ธรรมชาติ
ปวช ปวส
ไม่ได้จงใจปลูก
เป็นสายอาชีพ
อ๋ออันเนี้ยปลูกค่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเขาบอกว่าอยู่บนภูเขา
ปวชเทียบกับมปลายปะ
แต่มันเป็น พืชตาม
อะไรนะครับ
ปวชเทียบกับมปลายใช่ไหม
ฤดูกาลทีนี้มันเลยไม่มีผลิตภัณฑ์ที่จะมานำเสนอ
เทียบ
มต้นไหม
ครับ
ก็เลยว่าแต่ว่าเสนอไว้
อาหารถิ่นของจังหวัดนะครับก็เพื่อเป็นการ อนุรักษ์และก็เผยแพร่องค์ความรู้ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับของประเทศนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็ได้ ทำคำสั่งให้คณะกรรมการคัดเลือกกิจกรรมของจังหวัดเป็น เชิดชูอาหารถิ่นนะครับ แล้วก็ วันนี้เราก็จะพิจารณาคัดเลือก หนึ่งจังหวัดแพร่หลายโดยการเอามาจำหน่ายนะไม่ได้เอามาจำหน่าย แต่ว่า อาจจะเป็นจำหน่ายในกลุ่มในชุมชนของเขาเองอะไรเงี้ยไม่ได้จำหน่ายแพร่หลายอะไรเงี้ย
คาวอาหารหวานแล้วก็อาหารว่างนะคะ อาหารคาวนี่จะ ส่งมา 6 เมนูนะคะ ก็จะมี ทอดมันหัวปีนะคะ
ก็ได้ไงหมายถึงว่าการนำเสนอ ว่า หากินได้เนี่ยได้แค่ที่นี่นะ ส่วนที่อื่นก็แบบไม่เสมอจะเสมออยู่แต่ว่า
ผับนะคะ ของเราจะมีส่วนผสมนะคะข้าวเหนียว แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ กุ้งแห้งเห็ดหอมผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูท็อปปิ้งในการใส่นะคะ จะมีอะไรบ้าง หมูสามชั้นน่าทานไหมคะ น่าทานไหม